I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
มันจะเกินนะ
ไอ้สัส
โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพวกผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะน้องๆเป็นไงพี่เฟียวอะ
Okay.
โอ้ยังหล่อเลยสัตว์เอ้ยโคตรเท่เลยคนแหมมันจะก็สำหรับวันนี้นะทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาชมนะครับ รถตัวแรงนะครับลูกอะไรวะยูโร66ชัก7เป็นไงโอ้โหยังเฟี้ยวรุ่นนี้เป็นรถนอกกระแสนะครับทุกคนนะนอกกระแสมากๆเลยนะแต่ว่าผมจะเอามันกลับมาอยู่ในกระแสนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้กำลังปลูกปั้นอยู่นะครับ
Okay.
ตอนนี้กำลังล้างเครื่องอยู่นะว่าจะผ่าเครื่องวันนี้นะครับแต่ก็เสียเวลาไปทั้งวันเลยนะครับวันนี้จะพามาชมนะว่าเป็นรถอะไรนะครับน้องๆนี่เป็นไงล่ะครับโอ้โห mio ตัวแรง mio แดงในตำนานนะครับโอ้โหเป็นไงอย่างเฟี้ยวบอกเลยว่าสุดจัดนะคันนี้นะ ไม่ได้สุดแค่ภายนอกนะทุกคนนะแต่มันสุดที่เครื่องนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับบอกเลย
Okay.
โอ้โหดูดิ ดูท่อดูดิ โอ้เดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงเครื่องนะครับนี่มาดูชุดสีกันก่อนดีกว่าเลยนะครับเริ่มจากชุดสีนะชุดสีเป็นสีแดงแก้วนะครับ อันนี้เป็นสีแดงแก้วนะไม่มีมุกนะครับ นี่ดูสีแดงอะไร แดงแตงเป็นไดเป็นได บอยอะ <laughs> โปรโมทมันก็โปรโมทอยู่ทุกคลิปเป็นหลายล้านนะ <laughs> นะครับ ก็คันนี้เป็นสีแดงนะครับมีผีบ้าวันนี้มันรีวิวรถแต่มาเจอผีบ้านะไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> รวมทั้งกูด้วยนะครับก็โอ้โหอย่างเฟี้ยวครับน้อง นี่บอกเลย สุดจัดนะครับน้องๆโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับปื๊ดบอกเลยนะครับ ตัวแรงตัวแรงนะครับชุดสีนะครับอย่างที่บอกไปเป็นสีแดงแก้วนะครับชุดบนก็จะมีเป็นประกับทดรอบนะครับเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะไม่มีบอกนะครับโอ้โหเขาจะหาว่ากูบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
Okay.
ดูการรีวิวรถ บอกใครนะ โยนน้ำเช้า <laughs> ชุดล่างนะชุดล่างมาต่อชุดล่างนะชุดล่างก็จะมีเป็นกระบอกโช้คนะครับเป็นกระบอกโช้คกึ่งนะฮะทุกคนนะอันนี้กระบอกโช้คกึ่งนะครับเป็น Mio ตรงรุ่นนะครับก็นี่นะครับ น็อตดูอันนี้เป็นจานแต่งนะนี่น็อตแม่งมี3ตัวนะไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยใส่3ตัวก็ใส่เนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพาหลุดวันไหนนะนี่ <laughs> ดูดินะครับล้อเป็นคอมดาวนะครับคอมดาวสีทองนะจ๊ะนี่โอ้โหล้ออย่างเล็กบอกเลยหน้า 1.2 นะครับนะ นี่ยางนะครับเป็นเบอร์อะไรไม่รู้นะครับดูไม่ออกมองไม่เห็นนะมืดนะครับ
Okay.
<laughs> นี่นะครับ โอ้โหเป็นไงยังเฟี้ยวชุดหน้าว่าจ้าบแล้วนะครับนี่ <coughs> รายละเอียดรถไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคนนะดู ทรง สูงนะสูงนะแต่รอดูรถผมอ่ะรถผมต่ำกว่านี้แน่นอนบอกเลยนะครับ ดูยังเฟี้ยวดูมือเบรกดิ ไอ้เชี่ยโอ้โหเจ้าของรถแม่งอยู่สิงคโปร์อ่ะ ดูสภาพรถมัน โอ้โหตังก็เยอะนะเว้ยทำงานสิงคโปร์ดูดิดูสภาพรถเด็ เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นะครับชุดหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นท่อนะครับนะกูมหาชัยนะอันนี้เป็นท่อตัวเก่าแล้วนะเก่ามากเลยนะครับนะดูคอดิ ดูโอ้โห คอนี่คือแบบว่าไอ้นี่เลยนะคือคอเล็กนะแต่ลูกนี่แม่งแบบโอ้โหหมกมหาศาลนะครับนะ66นะ66ชัก5นะ <laughs> โอ้โหเกินนะครับมันมีใครทำไม่ได้มีโอเนี่ยรุ่นเนี้ย โอ้โหดูดิ คือแบบสภาพนี้กังมากดู อย่างเฟี้ยวครับน้องๆ <laughs> โอ้ดูดิ โอ้โหสุดจัดสุดจัด เป็นไงโอ้เฮ้ยดู รวมมาดูรวม นี่โอ้มองไม่เห็นเฮียอะไรตอนนี้ <laughs> มืดฟ้ามัวตาไปหมดนะครับนะเบาะนะครับเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะโย ชิมูระ เป็นของญี่ปุ่นนะครับเป็นไงโอ้โหยังเฟี้ยวนะครับ นี่ป้ายมาจากนครพนมนะคันนี้นะ นี่โอ้โหฝั่งนี้ก็จะมีเป็นโช้คนะครับเป็น YSS นะอันนี้เป็นแท้นะจ๊ะน้องๆวะดู โอ้โห ดุมเป็นดุมเจาะอันนี้อู้ปาดด้วยว่ะเฮียดูปาดเพื่ออะไรนะครับนี่ ปาดเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับนี่โอ้โหดู ยังเฟี้ยวนะครับ ดูดสดนะคันนี้นะแบบ
Okay.
สุดแยกสุดแยก เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดีกว่า ว่าคันนี้สุดแค่ไหน นี่ โดดดงดงเลยป่ะ โดดดงดงไง ไม่รู้จะติดได้หรือเปล่านะ ยูโรมาติดดิยูโร ดูตัวเองคงจะติดไม่ได้ป่ะทุกคนแม่งแบบ มันสุดแยกมากเลยนะสุดแยกมากไอ้คันนี้ นี่เดี๋ยวให้ยูโรจัดการให้
ของรถได้นี่
โอ้โหเดินเบาอ่ะ
เฮ้ยนิดหน่อยแรงเลยว่ะ
โอ้โห ดูดิ เป็นไง เป็นไง อันนี้มันโมเมนรถธรรมดาเนาะ
รถแต่งรถแต่ง
<laughs> อันนี้มันรถแต่ง พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้เดี๋ยวเขาด่าหัวนะครับโอ้โหเป็นไง สุดจัดบอกเลยว่าสุดจัดนะครับสุดมากๆนะโอ้โหยังเฟี้ยวครับน้องๆดูดิชุดสีแม่งสวยมากนะทุกคนนะดู แบบ โอ้เลี่ยมมากเลี่ยมมากเลี่ยมจริงๆนะครับ
Okay.
โอ้โหเงาวิบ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 วับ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 เลยนะครับนะ โอ้โห <laughs> ไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่คนเดียวนะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะก็จะกลับ รถตัวเองนะ นี่ พามาชมนะครับอยู่ที่เดิมนะจ๊ะร้านช่างโจ้มุกดาหารนะครับ นี่ แล้วก็มีน้ำยาวิเศษด้วยนะเราได้น้ำยาวิเศษมานะ น้ำยาแต่ง <laughs> ดู มืดไอ้เหี้ยฉีดไม่ออกไอ้สัตว์พัง <laughs> หัวฉีดพังนะครับก็ดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ โอ้โหดูดิ ดูอย่างเฟี้ยวครับมึงน้อง โอ้โหบอกเลยนี่ว้า ก็สำหรับคลิปนี้นะคุณนะประมาณนี้แหละบ้าๆบอๆนะไม่รู้เป็นหาอะไรนะ
Okay.
วันนี้ดีดมากเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับมันร้อนนะมันร้อนมากๆเลยนะวันนี้นะอยู่ไม่ได้นะทุกคนนะ แบบร้อนสัสๆเลยนะไม่รู้จะบอกไงดีนะครับก็ คลิปนี้นะคุณนะเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะไปเจอกันใหม่ทริปนะครับนะไม่รู้จะไปหรือเปล่าวะวันที่1น่าจะไม่ได้ไปนะเพราะว่าน่าจะลงกรุงเทพนะครับ ก็ว่าจะขึ้นพูนซับด้วยนะครับก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ